โชเฟอร์ โชเฟอร์ขา ไปในบ้านเท่าไหร่คะ
ไปขาเดียวหรือกลับ
ค่ะเดียวค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ ไม่มีเงินอ่ะ จ่ายเป็นอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ได้ไป
ไป ไปไปเข้าบ้าน เอฟ ซี โอ้ยเดี๋ยวมาเอาดอกกุหลาบไปปลูกหน่อยเด้อ บ้า
เดี๋ยวปลูกมะม่วงนำ
โอ้ปลูกมะม่วงนำไปปลูก
มะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมโยโอ้โห
ชโยยิวค่ะ
นี่ก็ปล่อยน้ำเข้าคลองครับได้เป็ดแล้ว
เออปล่อยน้ำเข้าคลองได้ใช่ไหมนี่ โอเค โอเค ดีไอ้เอ้ย
อ้าปากอ้าปากแล้ว
อ้าปากทำไม
กินลม
<laughs> โอ้ยบ้าเดี๋ยวกินลม
อ่ากินลมชมวิวฮะ
<laughs> กินลมชมวิวทิวทัศน์เนาะโอ้ยฝนตกอีกแล้ว
อ้าปากอ้าปากอ้าปากตกแล้ว
กลับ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 ฝนตกอีกแล้ว
ตกอีกแล้ว
คุณคะ รู้ไหมคะเมียไปไหนมา ฮะ
ไปหาเลาะ
หาเลอ หาเงินเข้าบ้านคุณคะ
โอ้จับแน่นๆเด้อไปด้วยความเร็วสูงเด้อเนี่ย้
โอ ยโอเค โอ้ยยานตก
นะ
โอ้ย
แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไอ้ถ้าสาวๆ เออ ถ้าเมียอยู่กันมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วเกาะเอวเนี่ย ผัวจะทำยังไง
หนหวย
หวนหวย แล้วถ้าสาวๆใหม่ๆล่ะเด็กฮะ
โอ้เที่ยวเบียดเที่ยวเบรกเนี่ย เดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็เบรก
<laughs> อี เดี๋ยวก็เบรก เดี๋ยวก็เบรกสิเอออีหลีสิ
เออไป
เออไปไปอ่ะถึงบ้านแล้ว
ถึงละจอด
โอ้ เราจะมีครัวแล้วเหรอ ว้าวเราจะมีครัวแล้ว
ครัวกลางทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
โอ้ ครัว ครัวกลางทุ่งป้าดไทยอุดรทำครัว ป้าดเราจะทำครัวตรงนี้สิ ช่าง
อะไร
ช่างเราไม่อยู่ เพราะว่าช่างไปทำนา
ทำนาเพิ่นไปทำนา
เออ เราก็ทำเหมือนกัน นี่เราไป ได้ร้านกับข้าวที่คลิปแรกมาได้ เอฟ ซี เด้อ คุณคะ ฉันไปหาเงินมานะคะ คุณเหนื่อยไหมคะ คุณอยู่บ้านคุณเหนื่อยไหม เข้าใจไหมคะ ช่วยกันทำงานก่อนสิ เดี๋ยว ช่วยแม่ทำงานก่อน หาเงินก่อนอย่าเพิ่งง่วง คุณคะ คุณจะหลับไม่ได้ ก็คืนบนหลับบนนอนอ้าย อ่าเด่น <laughs> โอ้ กลางว้าว อ้าย ฝนจะสาดบ่ป๊าดครัว ครัวเรา เอฟ ซี ใคร ครัวเราครัวเรา เนี่ย ครัวเราจะอยู่ตรงเนี้ยนะไอ้เนาะ ครัวเราจะอยู่ตรงเนี้ย เอฟ ซี ตรงนี้ก็เป็นระเบียงเคียงนาพี่เพชรเนาะแต่ยังไม่แล้วเนาะ แล้วก็ทำอะไรต่อไป เนาะช่างยุทธก็เหลือก่อกำแพง วันนี้ช่างไปไหนคะคุณ
ไปทำนาเพื่อน
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
จะทำนาบ่ทัน นนนนนกินอะไรนะ
กินอย่างไร เออไอ้ เราจะปล่อยพี่พี่โค้กไปสักแป๊บหนึ่งไหม
ยังยังไม่ไปแล้ว
ฮะ ปล่อยไปไหนรู้ไหมไอ้ พุ่น ลงทุ่ง
อย่าไปฝึกอย่างนั้นเดี๋ยว เวลานั้นวิ่งลงนาเพื่อน
รถน้ำแข็งมาหรือยัง
ยังไม่เห็นมา
ยังไม่เห็นมีใครมาเลยเหรอโทรข้างเบอร์เขาเดี๋ยวเขาลืม
ต้องหรอกเขาโทรไปตั้งเมื่อวานเขารู้แล้ว
คุณคะ คุณยังง่วงนอนไม่ได้เด้ เฮ้ยขอสักสี่นาทีเด้ โอ้ยคนสีนอนนั่นหันตูดให้อีกต่างหาก ลองลองอ้ายแกะกับข้าวสิ
ยัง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 
ลุกขึ้นพับพึบพับเลย นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็เอาเข้ามาบ้านแล้วเนาะไอ้เนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวเราก็เอาชั้นมาตั้ง พุ่นอ่ะชั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นสนิม มาตั้งโอ้ยอ้าย หนูว่าไม่รอดอีกมั้งวันเนี้ย
โต
ตกเราก็ต้องเอาผ้าใบคลุมได้แล้วเนาะเราต้องใส่ผ้าใบตรงนั้นอีกอันเนาะ ผ้าใบสีน้ำเงินเราอยู่ข้างหน้าบ้าน
เสร็จก่อน
เออเสร็จก่อนใส่หมดเนาะแอมบ้าน เราก็ค่อยๆทำเอ้าไอ้เอาอีกแล้ว ไอ้ คุณคะ
อย่าปลูกอย่าปลูก
คุณคะ
จะนอน
คุณคะ คุณจะหลับไม่ได้ มาช่วยแม่ทำมาหากินหน่อยคุณคะ โอ้ยกลางคืนคุณบ่หลับบ่นอน มา เนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยหางเนี่ยไม่ได้ขนลวกนะ เอฟ ซี โดนไฟ สมน้ำหน้า <laughs> จุดยากันยุงไว้ให้ฮะ ไปเล่นกับยากันยุง ต้องเอายาทาดากให้เร็วเว้ย บ่ไหวเด้ นอนยังไงนอนเอาดากไปทับยากันยุงมันบ่ฮ้อนเนอะ ว้าย เดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วอดทนหน่อยนะลูกเนาะ อดทนหน่อย มาบ้านหนูเสร็จแล้วหนูจะได้นอนสบาย มีคอกส่วนตัวมีผ้าห่ม เออจะไปตากผ้าห่มเนี่ยยังไม่แห้งเลยมั้ยฝนมาอีกแล้วอ่ะ ผ้าห่มจะแห้งว่าจะไปซักให้เนี่ย ห่วย อะ ไปคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ เอฟ ซี อย่าเพิ่งไปกวนเด็กเด้อสวัสดีครับ